โอ้โห ติดตามรับชมครับ ดุเด็ดเผ็ดมันจะเป็นไงดาวร้ายขวัญใจ ลูกอ่างทอง
มาขออนุญาตตอแหลคลายร้อนหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เสฮิ อะ ฮิ เส ฮิอะ ทำไมรอยยิ้มรา หาดาราตอแหล หากลาบละพ่อละกลาบแม่ ที่มา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สิบสี่สามห้าสองร้อยกว่าชอบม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 า ชอบมา ชอบ ทำไมรอยยิ้มหน้าดาราตอแหลอากาศมาละกาแม่ที่มา ฮาตอแหลวัยรุ่นหุ่นดาราเล่นเอารุ่นมาอปังปึงหน้าอกอวบอ่อนไอ้นั่นอวบอึมหน้าอกอวบอ่อนไอ้นั่นอวบอึมรับรองสะบึมทุกแบบ ทั้งเสียทั้งสีอีนี่มันแสบทั้งสวยทั้งแซ่บสุดซึ้ง นางกองขวัญใจแน่นไปทุกจอนางกองขวัญใจแน่นไปทุกจอ นี่แหละ สตรู ตัวตึง สวัสดีนะคะ เอ้าไป เออ จ๋าแม่จ๋า เส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่สมาคมนางตอแหลแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ อารมณ์ดีจังเลย เอ้าใครว่าหนูตอแหล เป็นไรแม่ฉากแรกก็ด่าเลย หนูจะบอกว่าขอบคุณที่ชมค่ะ Thank you thank you ขอบคุณนะคะ Thank you นะคะคุณพี่ ไปลูกปลาไปลูกปลา โอ้โตเร็วๆนะลูกนะ ชีวิตนี้หนูจะเป็นยังไงก็ได้แต่อย่าเป็นอย่างพี่ก็พอนะคะ โอเคลูก <laughs> สวยขึ้นตั้งแต่ไปเล่นกรุงเทพก็สวยไม่ได้อะเนาะผู้ชายกรุงเทพมันมีแต่เยอะๆตาย พูดจาหน้าโดนกระทืบทั้งโรงแล้วกูเนี่ย เป็นไรหรอกโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากน้องบัลลมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
เขาว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่น้อยหน่ายิ่งแต่งนี่มันก็ยิ่งงามค่ะแม่ ทุกวันนี้ไม่ว่าต้องการอะไรพี่กำนันแนบก็หามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่น้อยหน่าต้องการที่สุดคุณพ่อคุณแม่ขาพอโตเป็นสาวเนื้อตัวมันก็แตกปุ๊บเนี่ย แอบหลงรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือคุณอำนาจวันนี้เป็นไงเป็นกันจะไปขอความรักคุณอำนาจค่ะถ้าเกิดว่าคุณอำนาจไม่รับรักไม่น่าจะ ทำผัวเลยค่ะแม่ ป่ะ เซอร์
อาหามาแล้ว นี่เนี่ย
จับปามถูกใจเป็นผู้ชายขวัญใจอวันทาเอฟซีเฮ้ยอายกย้ายอายุเยาวยวนยี อายกย้ายอายุเยาวยวนยีจับปามแบบนี้คืออีสาวขวัญใจ อย่างเด้งอย่ารอดดึกดักอะอีขวัญน่ารักอะสวยไปทุกสิ่ง ยักษ์ใหญ่เอาบอกเลยชายหญิง ยักษ์ใหญ่บอกเลยชายหญิงขวัญใจของหญิงยิงเรื่องยาก ไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะวันนี้หนูจะพาไปหาผู้ชาย
ไปทันทีนะครับน้อยนา บทบาทการแสดงจากดาวร้าย ขวัญใจ ลูกอ่างทองและในช่วงโอกาสต่อจากนี้ครับเสียงปรบมือดังๆสักครั้งต้อนรับพระเอกหัวหน้าคณะผู้นำทีมงานพระเอก หน้าใสใจบริสุทธิ์ยงยุทธลูกอ่างทอง รับบทบาทการแสดงเป็น คุณอำนาจนะครับจะมีความสำคัญประการใดท่านผู้ชมติดตามรับชมในท้องเรื่องครับ ศิลปินมากมายครับที่จะติดต ม ออกเป็นท่าสายหูสายตั้งท่านผู้ชมติดตามมาด้วย น้องซองแซง ลูกอ่างทองครับ
เมื่อแสงแดดคล้าย ไป คอย มีหนุ่มน้อยๆ คนนี้ เขามีหลักฐาน เป็นเศรษฐี เกิดมาโชคดี ทุกด้าน ผมไม่ เคยคิด อย่างเขา ไม่คิดว่าเรา สูงล้น เพราะเราก็คน เขาก็คน ไม่หลงหัวโคนเหนือชั้น ไม่หลงยศศักดิ์ ที่เขาว่าประเสริฐเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกัน
สิบนิ้วนอบน้อมพร้อมคำนับ สิบนิ้วนอบน้อมพร้อมคำนับ สวัสดีครับคุณคุณ ที่เป็นแรงใจมาช่วยลุ้น ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับจากทางออนไลน์ ด้อมซองแซงนะครับผม
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ใครเห็นคนใจดีช่วยบอกต่อ น้องซองเข้ามารอ รางวัล รางวัลด้วย
ผมได้ลือชื่ออำนาจพ่อผมคุณพระ อำนวย ว่าโชคนุน บุญช่วย แม่ปราณีรวย ลอยล้าน วันนี้วันหยุด ราชการ อำนาจกลับบ้านแต่วัน
กลับบ้านเถอะครับคุณอำนาจ
วันหยุดราชการของคุณอำนาจครับตั้งใจหมายเดินทาง กลับไปที่บ้าน ไปหาคุณพ่อคุณพระอำนวย คุณหญิงปราณีอะไรจะเกิดขึ้นครับตอนนี้น้อยนา
เห็นหลังไวๆจะไปดักข้างหน้าดีกว่า
มีความรักปักใจให้กับคุณอำนาจหนีไปอย่างไรก็ไม่พ้นนะฮะต้องมาดักขวางทางไว้ตลอดเวลา เอาแล้วครับ
อำนาจ
ตาย
เจอคุณน้อยหนาด้วย
วันนี้พระเอกใส่ชุดทีทองเหลืองคือขี่เลย
คุยกับลิเกบางกอกเดี๋ยวเสียเชิงลิเกโคราช
ทำไมอ่ะ
ไปไหนมาฮันเนอ
กูก็ไปเล่นมาตั้งหลายเดือนกูไม่เห็นลิเกคนไหนเข้าฮันเนอร์ฮันเนอร์เหมือนมึงเลย คุณอำนาจค่ะ
ว่าไงฮันเนอ
แหม
แหมถ้าตบพระเอกโชว์นี่จะผิดไหมคะ
ไม่เห็นกล้าตบเขาบ้างเลยฮันเนอ
เอา ก็ต้องเข้าใจด้วยยศว่าเขาน่ารักเขาหล่อ
เอาแล้ว
ไอ้อย่างนั้นมันกินได้ไอ้อย่างงี้จะไปแตะได้ในมีแต่พี่แต่น้อง
พี่น้อง
มึงก็ต้องเข้าใจด้วย
ทำไมล่ะเจอเจอแต่รูปหล่อไม่เคยเห็นรูปปั้นหรอ
คุณอำนาจแนะนำมีความในใจจะมาบอกคุณด้วยค่ะ
ครับผม
มีความในใจ
อ๋อ
เธออายุเท่าไหร่แล้วมีความในใจนะฮะ
เอาสิบแปดปี
สิบแปดปี
โอ้โห
อย่า
สิบแปดปีใหญ่ปานนี้มีหมวยไหม
แต่
เต็มเลยครับคุณอำนาจ
พอใจไหมแล้วคุณอำนาจราคาอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อำนาจสามสิบปีแล้วจ้ะ
สามสิบ
สามสิบปี เท่าปานนี้มีมวยไหม รวมหมดแล้ว
ฉันกลับโคราชก่อนนะฮันเดอ
เดี๋ยวค่ะ คุณอำนาจฉันรักคุณชอบคุณอยากได้คุณเป็นผัวจริงๆนะคะ
ไปทางไหนก็เจอ
เธอจำและฟังใส่ใจเอาไว้
ทำไม
ฉันรักเธอแน่แต่รักเธอแค่น้องสาวเท่านั้น
น้องสาว แหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูหน่อยไหมคะ
ลองอะไรจ๊ะ
จับสิ
ฮะ
โอ้โห
ลองอะไรจ๊ะ
เอา จับสิ
ซองจับที
จับเลยนะฮะ จับไม่ได้เหรอ
มาใกล้ๆนี่แหมใส่ชุดใหม่แล้วแอคจังเลย
รู้สึกว่าเธอจะจำมั่มขึ้นเยอะนะเนี่ย
แหม จับสิ จับสิ จับสิ
เกรงใจเจ้าภาพเขา
อาจับสิจับสิจับสิ หุ่นอย่างนี้แล้วพี่ไม่ชอบเชียวเลยอาจับสิแล้ว
ลองไปก่อนเดี๋ยวมาไปหารางวัลก่อน
ให้พี่จับฟรีๆหนูไม่รัก ไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์จะไม่เชื่อวิ่งหนี กูจะให้ ฟรีฟรีฟรีแล้วกับมึงล่ะรับรองว่าจะไม่มีปัญหา อะเด้งดีอะเด้งดีเด้งดี หุ่นอย่างนี้อะเด้งดีหนักหนา อะเด้งดีอะเชื่อไหมพี่จ้า
อ่ะซ้อมสู้ครับซ้อม
อุตส่าห์มาให้พี่เจ้ากินเจ้า หนูไม่รัก
อ่ะสู้ครับซ้อม
ไม่ต้องเกรง ทำแม่งอย่าไปโทษใครเขา พี่เจ้า
เอาสิ
หรือไม่เอา ถ้าไม่เอาจะไม่รู้รถมันไป เชอะ มารับรางวัลอยู่ไม่เต้นกับกูรอสิอ่ะเฮ้ยเฮ้ย แม่เข้าใจลงเวลานี้ด้วยนะ
ขอเวลาสักครู่นะ
อาจับเสียจับเสียจับเสียหุ่นอย่างนี้แล้วพี่ไม่ชอบเชียวเลยอาจับเสียแล้วพี่ไม่ต้องเอออุตส่าห์ตาละให้พี่จับฟรีฟรี หนูไม่รัก ไม่ต้องกลัว รับรองชัวร์จะไม่เช็ควิ่งหนี หนูจะให้พี่ฟรีฟรี รับรองจะไม่มีปัญหา อะเด้งดีอะเด้งดีเด้งดี หุ่นอย่างนี้แล้วพี่ไม่ชอบเชียวเลยเด้งดีเชื่อไหมเอออุตส่าห์ตาให้พี่จับฟรีฟรี หนูไม่รัก ไม่ต้องเกรง ทำแมงอะอย่าไปโทษใครเขา พี่จะเอา หรือไม่เอา ถ้าไม่เอาจะไม่รู้รสไม่
ตบไปที่ใบหน้า
ทำได้
เสียงเธอมันแห้งเกินไป
ขยันลงซะด้วยพี่ดูไว้รับเวลา แม้ทำเป็นแอคโอเอขวัญใจโอเคพี่คะ ก็ฮันโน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  ชทำแม้ทำเป็นแอคโอ เอถ้าขวัญใจโอเคหยุดจ้า ให้ยามัวใจเย็นมาละมาเล่นยังว่ายังดีจะกว่าไปเล่นว่าว น้องขวัญเขาซ่าแต่พี่ยุทธกลับไม่สู้ขวัญใจเขาซ่าแต่ยงยุทธกลับไม่สู้ ฮอต ฮอ ฮอ หัว เหมือนงู แมวเศร้า ลมเสีย
ไอ้งูแมวสาวที่มันซึมควันใจอย่าลืมพิษมันลา
จริงเหรอ
ย
ฉันไม่กลัวหรอกคุณอำนาจ
ระวังจะโดนพิษนะครับ
อย่าให้มันพอพิษได้ อย่าให้มันพอพิษได้
ไม่โดน
โดนมันพอพิษจนได้ มันอันตรายนะเจ้า ที่ยุดไม่เอาขวัญอย่ามาอ่อน
ทำไมอ่ะ
ที่ยุดไม่เอาขวัญอย่ามาอ่อน
ลิเกเลิกก่อนผมเอา
กูไม่เอา มันนอก
เจ็บหมดเลย
เธอจับเอาไว้ ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหน ขาอ่อน ไหลกับเบื้องหินอ่อน ของอำนาจ เธอนั่นน่ะจะไม่มีวันได้เห็นจำไว้
จำไว้เลยครับ
กูจะรักหรือไม่รักฉันเนี่ยฮะ
ฉันไม่รัก
จะรักหรือไม่รัก
รักแน่แค่น้องสาว
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นร้ายไป
หมายความว่ายังไง
เฮ้เฮ้เฮ้
นายนา
เฮ้ยมันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นร้ายไป หากไม่ได้พี่เป็นผัว
เป็นลิงซะแล้ว
หากไม่ได้พี่เป็นผัวรักหน้าถ้วยรัวกลับไป
เอาเฮ้ย เป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงคุณอำนาจก็ไม่ยอมนะฮะ โอ้โหหงายท้องหงายไส้หงายท้องหงายไส้
ขอโทษครับ
ฉันไม่ต้องการเธอ อย่านะ
โอ้โหเหนียวเอวได้แล้วเหนียวเอวได้แล้วโอ้โหเข้าที่โอ้โหไอ้ซองไอ้ซองไอ้ซอง เอาแล้วขึ้นคอมแล้วนี่แน่นี่แน่
ป้า ป้าป้าพ่อป้า
เออ โอ้โห กำนันแน่พอ